สวัสดีครับพี่น้อง อาหารปักษ์ใต้สไตล์โชเล่วันนี้
มะม่วงข้างบ้าน
ไปรู้จัก
บักม่วงสองหน่วย
กันมีน้ำมันเคยหัวเคยดีปลีเคยน้ำเคยและแป้งเคยหรือชูรสเคยก่อไฟ ใช้เคยอ่อนๆอย่าเยอะตั้งกระทะใส่น้ำมันอย่าเยอะใส่เคย ข้าวน้ำมันแล้วใส่หัวเคย ใส่ดีปลีเคย หอมเยอะ อร่อย
สวัสดีครับผมฝ่ายยืเซนตี้นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ของผมนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะตอบคำถาม Q&A กันอีกเช่นเคยนะครับไปดูกันเลยโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยคำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับคำถามนี้ค่อนข้างจะอิจฉาตาร้อนเลยทีเดียวนะที่รวยนี่หาเองหรือบารมีพ่อแม่ครับ
แตงโม
<laughs> น่าตลกนะครับก็ต้องหาเองอยู่แล้วดิครับนะ ขอ
แตงโม
จากพ่อแม่นะผมขอตั้งแต่ตอนผมเด็กๆนู่นแต่ตอนโตขึ้นผมหาเอาเองหมดเว้ยและนี่ก็คือแตงโมจำนวน10กว่าลูกเฮ้ยผมไม่ได้บ้านะเว้ยทั้งหมดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงของทุกคนนะครับ
ผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าทำคลิปเผยแพร่เป็นอาชีพมากว่า 2 ปี ได้ค่าตอบแทนจากยอดผู้เข้าชมหลักแสนจับกุมนายภาคินเพชรชานนท์อายุ
แตงโม
19 ปี หรือว่าเซนเอ็กเต้ยูทูบเบอร์เนี่ยนะคะ หลังจากที่โพสต์คลิปเป็นการดัดแปลง
แตงโมจำนวน10กว่าลูก